ใจของทุกท่านนิ่ง สบายผ่อนคลาย รวมกันเป็นหนึ่ง เป็นภาชนะของใจที่ใสสะอาด รองรับพลังบุญบารมี รัศมีกำมังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขององค์มหาปูชนียาจารย์ทุกๆพระองค์ มาไว้ที่ศูนย์กลางกายของพวกเราทุกคน รวมกันเป็นหนึ่ง รับความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมี ความสุขความเจริญความโชคดีในทุกๆด้าน ความมีสุขภาพกายใจที่ดี เราก็ส่งแผ่ขยายบุญกุศลนี้ พลังทิพย์นี้ ให้กว้างคลุมโลกคลุมจักรวาลอาณาจักรจักรวาล ให้รู้สึกเหมือนตัวของพวกเราทุกคนเป็นคลื่นพลังงานความถี่ที่มีชีวิต ส่องแสงสว่าง เหมือนหิ่งห้อยตัวน้อยๆ แต่เรารวมกันสว่างไสวไปทุกภพทุกภูมิ ทั่วทั้งสามหมื่นโลกธาตุตลอดแสนโกจักรวาลอาณาจักรจักรวาล เพราะเราก็น้อมพลังทิพย์นี้รักษาตัวเรา ให้รู้สึกคลื่นความถี่ทองคำไหลเวียนผ่านร่างของเรา ผ่านตัวของเรา ส่งลงไปที่ที่เรานั่งอยู่ ลงไปสู่องค์พระแม่ธรณี ให้น้ำในร่างกายของเรา มีชีวิตชีวา มีพลังทิพย์ มีบุญทิพย์รักษากลั่นร่างกายของเรา รวมทั้งน้ำทั้งเลือดสว่างไสว ด้วยพลังบุญนี้ ให้ลมหายใจของเรา เป็นเหมือนแสงความถี่ แสงทิพย์ที่เราหายใจเข้าไป แล้วก็ผ่านตัวเรา ซึมซับความเป็นเรา เราเป็นความถี่เดียวกับจักรวาล กับธาตุธรรมทุกๆพระองค์ ให้แสงของพระอาทิตย์ส่องสว่างผ่านพวกเราทุกคน จากศูนย์กลางกายของพวกเราทุกคน ยิ่งไปทั่วจักรวาลอาณาจักรจักรวาล ให้ความมืดมิดทั้งหลายทั้งปวง ที่ปกคลุมอยู่ สว่างไสว ขอให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิ ไม่ว่าบุญกุศลนี้ พลังบุญนี้พัดผ่านไปที่ใด ขอพวกท่านทั้งหลายที่ได้สัมผัส แม้แต่เพียงเสี้ยววินาที ก็ขอให้มีความสุข สว่างไสว หากท่านใดที่มีความทุกข์อยู่ ขอขอให้หลุดพ้นจากความทุกข์ แล้วเราก็อุทิศบุญกุศลนี้ ไปให้กับองค์เทพยดาที่ปกรักษาตัวของเราทุกๆคน ผู้เลี้ยงผู้รักษาตัวตนที่สูงกว่าในทุกๆมิติ อุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ญาติสนิทมิตรสหายครูบาอาจารย์ทุกท่าน เราไม่ยึดติดอยู่กับผู้ใด เราใช้ภาพทรงใจไปทั่วทุกสารทิศรอบตัวเรา แสงสว่างที่ซ้อนรวมกันอยู่กลางกายของเรา กลางองค์มหาปูชนียาจารย์ทุกๆท่าน ส่องสว่างดวงบุญนี้ ปลดปล่อยทุกดวงจิตดวงวิญญาณคู่กรรมคู่เวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุตลอดแสนโกจักรวาลอนันตจักรวาลให้เป็นอิสระ ไม่มีการจองเวรจองกรรมกันอีก เทพเทวดาทั้งหลายทั่วทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล ได้มาร่วมอนุโมทนารับกุศลผลบุญนี้ที่เราได้แผ่อุทิศไปให้ร่วมกันในครั้งนี้ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนได้หลุดพ้นจากวิบากเวรวิบากกรรมวิบากมารวิบากบัศักดิ์สิทธิ์อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ให้คลื่นความถี่ทองคำนี้แผ่กระจายขยาย สิ่งไหนที่ยังมืดมิดอยู่ในใจเราก็ขอให้สว่างไสว เติมความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีให้กับตัวเรา เอาเราก็กราบขอพรตามที่ใจปรารถนาขณะที่เราอยู่กลางมหาปูชนียาจารย์คุมบุญให้เราอยู่นะ ขอให้ชาวโลกทั้งหลายมีความรัก สัตว์โลกทั้งหลายรวมทั้งทั่วหมื่นโลกธาตุตลอดแสนโกจักรวาลอนันตจักรวาลมีความรักเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความเมตตาต่อกัน ความสันติสุขขอให้เกิดในทุกๆมิติ ขอความปรารถนาของทุกๆท่านจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ จงทุกประการ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ สาธุ โอ้โห สะเทือนมากมายเลย <laughs> คุณนายจะบอกว่าทุกท่านทำดีมากเลยนะ ไว้วางใจศรัทธา แล้วก็ปล่อย ให้ธาตุธรรมช่วยปลดความรู้สึกให้มันแผ่ขยายนะคะ ใช่ไหมคะหลวงพี่ ข้ามไปอีกขั้นนะเนี่ย
ใช่จ้ะมันนิ่งแล้วก็เบามากเลย
อืม ค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะครูดาเห็นทุกท่านเลยนะคะแบบสุดยอดมาก
สุดยอดเลยค่ะครูดา
ค่ะ ใช่ไหม พี่บุญสนอง
ใช่ใช่ค่ะวันนี้อื้อหือ
อืม เป็นคลื่นเหมือนที่ครูดาบอกอะค่ะ เป็นคลื่น แล้วท่านเติมเติมเต็มบุญของครูดาก็อุทิศบุญไปให้นะ เต็มที่เลย แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่ครูดาเห็นชัดเจนด้วยก็คือทางพี่ชัยอะค่ะ เอ่อ เบื้องบนได้ส่งความถี่ความมั่งคั่งและกลั่น ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ตรงนั้นนะคะ กลั่นให้ผู้คนมีเป็นหนึ่งเป็นเดียวเดียวกันด้วย กลั่นทั้งพื้นที่เลย แล้วมันมีแรงสั่นสะเทือนอะทางพี่ชัยได้รับไหมคะ แล้วไม่ใช่แต่ทางนั้นนะคะ คือแบบแรงสั่นสะเทือนผ่านตัวพวกเราอะ แรงมาก เอาแบบจนเหมือนตัวจะลอยเลยอะเนาะพี่บุญสนองเนาะ
ลอยเลยค่ะครูดา
<laughs> นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะ
ท่านเติมเต็มความมั่งคั่งให้กับพวกเราทุกคนนะคะสำเร็จแน่นอนทางนั้นทุกอย่างเดี๋ยวเป็นทองคำหมดแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากลั่นแผ่นดินพี่ชัย คือเดี๋ยวพี่ชัยปลดไมค์ครูดาจะบอกครูดาได้รับคำความรู้สึกมาประโยคหนึ่งที่จะบอก คือผืนแผ่นดินตรงนั้นก่อนก่อนจะเริ่มสร้างอ่ะ ไม่ทราบว่าพวกพี่ทางนั้นได้ทำพิธีแบบไหน ได้กลั่นแผ่นดินไหม แต่เมื่อกี้เบื้องบนส่งพลังให้กลั่นให้นะคะ เออ
สาธุครับ
สาธุ
ได้
สาธุครับ
สาธุค่ะสาธุ
สาธุสาธุสำเร็จค่ะ
ครับ
คุณอารู้ว่าทุกท่านนิ่งมาก ถึงแม้น้องๆที่ไม่ค่อยได้เข้ามานะ แต่รู้สึกคือเพลินไปเลยอะนะคะเพลินไปเลยค่ะ
ครับ
หวังว่า
วันนี้มืดมืดท้องฟ้ามืดไปหน่อยที่จริงเห็นพระจันทร์สวยมาก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูดาขยายให้ สาธุ คือจริงๆแล้วอะถ้าทำทำงานร่วมกันนะคะ คือจะเป็นฝ่ายไหนหรือยังไงเนี่ยพวกท่านพวกท่านเหมือนแบบมารวมกันนะคะ อืมอ่ะส่งกระแสบุญ
ครับ
และบุคคลที่รับกระแสบุญนั้นก็คือพวกเราทุกคน ก็อย่างที่คำพูดที่ค่ะ
สาธุครับ ทุกคน ครับ
คำพูดที่เอ่อเราได้ยินเมื่อกี้เนาะไม่มีใครทำนอกจากเราเองนี่แหละเป็นผู้ทำเราเองนี่แหละเป็นผู้รับพลังงานนั้นนะคะ
ครับ
พลังงานความอ่าพลังงานของเงินนะคะเอาครูดาก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ
สาธุ
ใช่
สาธุครับ
สาธุค่ะ
เบาสบาย
สบายใช่ พลิ้วมาก พลิ้วมากแล้วเนาะ
ค่ะวันนี้ความถี่ทองคำจริงๆค่ะ
ค่ะ
ทองอลามเลยค่ะเหลืองอลาม
อร่ามมาก สุธาธรวันนี้เป็นยังไงรับได้ไหม
ใช่
อ่าวันนี้รู้สึกอ่า เบาสบายครับร่างกายเหมือนลูกโป่งอะครับมันลอย
ลอยเรือเยี่ยมมากใช่ค่ะอารมณ์นั้นคือเหมือนที่ครูดาวบอกเมื่อกี้มันเหมือนแบบปลดนะคะปลดร่างกายแบบปลดออกไปปลดออกไปแล้วจนแผ่ขยาย